สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
BYD Dolphin รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กทรงแฮชแบ็ก5ประตู ที่มีดีไซน์อันโฉบเฉี่ยวที่มาพร้อมพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวาง ล่าสุดสื่อยานยนต์ของจีนได้ปล่อยภาพหลุดของ BYD Dolphin เวอร์ชัน Minorchange มาให้ชมกันแล้ว หลังจากที่ภาครัฐของจีนได้เผยแพร่เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2024 ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนดีไซน์ภายนอกทั้งด้านหน้าและด้านท้าย รวมถึงยังมีข้อมูลบางส่วนหลุดมาให้ชมกันด้วย อีกทั้งได้เพิ่มระดับความแรงของขุมพลัง EV ที่มีให้เลือก 3 ระดับ จากเดิมที่มีเพียง 2 ระดับเท่านั้น นอกจากนี้ในด้านรายละเอียดมิติตัวถัง ก็จะมีความยาวที่ 4,280 มิลลิเมตร เพิ่มขึ้นจากรุ่นปัจจุบัน 155 มิลลิเมตร กว้าง 1,770 มิลลิเมตร สูง 1,570 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตร ทั้งนี้ BYD Dolphin Minorchange ได้ปรับเปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้าใหม่ ให้ดูสปอร์ตขึ้น จากกันชนหน้าที่เตี้ยติดพื้นกว่าเดิม พร้อมยืดความยาวช่องดักลมข้างกันชนทั้งสองฝั่ง และตัดมุมให้ดูคมกว่าเดิม ชายล่างกันชนส่วนกลางยังใช้สีดำตัดหนากว่าเดิม ส่วนด้านข้างจะปรากฏเพียงล้อลายใหม่ ที่เหลือดูไม่ต่างจากเดิม ส่วนด้านท้ายเปลี่ยนกันชนหลังใหม่ สังเกตได้จากช่องติดป้ายทะเบียนที่กินพื้นที่สูงขึ้นมาจากเดิม และยังปรับไฟท้ายตั้งตรง ของแผงทับทิม และดีไซน์ด้านใน รวมถึงเปลี่ยนโลโก้ข้างในจาก Build Your Dream เป็น BYD รวมถึง BYD Dolphin โฉม Minorchange ก็จะมีล้อหลายลายให้เลือก แต่จะมีเพียง 2 ขนาดที่มาพร้อมอย่าง 195 60 R16 หรือ 205 50 R17 ส่วนห้องโดยสารยังไม่มีภาพให้ได้ดูกัน แต่มีข้อมูลว่าจะมีหลังคา panoramic sunroof ที่มาพร้อมกระจกกรองแสงให้เลือก ส่วนขุมพลังจะขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดิม โดยมีให้เลือก 3 ระดับความแรงที่ประกอบด้วยความแรง 94 แรงม้า 174 แรงม้าที่เพิ่มจากรุ่นก่อน และ 201 แรงม้า ซึ่งทั้งหมดนี้จะมาพร้อมแบตเตอรี่ LFP ที่ทำความเร็วสูงสุดได้ 150 และ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แตกต่างกันไป ส่วนกำหนดการเปิดตัวที่ประเทศจีนคาดว่าจะมีขึ้นในอีกไม่นานจากนี้ ส่วนในประเทศไทยก็จะตามมาในภายหลังอย่างแน่นอน ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยขอบคุณครับ